สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกันเหมือนเดิม เรื่องเล่าชาวบ้าน นิทานลูกทุ่ง ลุงบินเป็นผู้บรรยายให้ฟัง ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบินด้วยนะครับ พระท่านสอนว่าทุกคนเกิดมาย่อมมีกรรมติดตัวกันทุกคน แล้วแต่ใครจะมีกรรมมากกรรมน้อย กรรมแต่ละคนก็แตกต่างกันไป วันนี้จะมาเล่าเรื่องบุญเก่าแต่ชาติปางก่อน โปรดใช้วิจารณญาณรับฟัง บางครั้งวิญญาณคนที่ตายไปแล้ว 3-4 วัน ก็ได้ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ เมื่อกลับมาจะเข้าร่างของตัวเองก็เข้าไม่ได้ บางวิญญาณก็มองดูพี่ๆน้องๆที่มาในงาน ก็มองเห็นคนที่รู้จัก เข้าไปทักก็ไม่มีใครคุยด้วย เพราะว่าวิญญาณยังไม่รู้ว่าตัวเองตาย บางวิญญาณก็ยืนดูเขาเผาร่างของตัวเอง บางคนก็เกิดอุบัติเหตุ มองดูร่างของตัวเองก็เละไม่มีชิ้นดี คำว่าผีมีจริง คนที่ตายไปแล้วเขาก็จะเรียกว่าผี ส่วนคนที่ยังไม่ตายก็เป็นผีเหมือนกัน แต่ละคนจะเป็นผีช้าหรือเป็นผีเร็ว ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าจะเป็นผีกันวันไหน บางคนก็ทำบาปทำกรรมตลอดชีวิต เมื่อตายไปก็จะได้ไปใช้กรรมที่ตัวเองทำไว้ ก็ยังไม่รู้สักกี่ชาติที่จะได้กลับมาอยู่ยังโลกมนุษย์อีก บางคนไม่เคยทำบาปทำกรรม ตายไปก็จะได้กลับมาเกิดยังโลกมนุษย์ไว้ ความตายมนุษย์ทุกคนที่เกิดมา ไม่มีใครหนีความตายได้สักคน ไม่ว่าจะตายช้าตายเร็ว ก็อยู่ที่บุญติดตัวแต่ละคน บางคนก็มีบุญติดตัวมาน้อย ก็จะอยู่ในโลกมนุษย์ได้ไม่นาน ถ้าบทมุนเก่า บทลมหายใจก็จะต้องไปจากโลกมนุษย์ บางคนเขาก็มีบุญติดตัวมาเยอะ เพราะว่าชาติก่อนเขาทำบุญไว้เยอะ ก็จะอยู่ยังโลกมนุษย์นาน มันอยู่ที่ผลบุญที่เราเคยทำสะสมไว้ แต่ชาติปางก่อน พระท่านยังสอนให้ทำบุญใส่บาตร สะสมบุญชาตินี้เอาไว้ ตายไปชาติหน้าถ้าได้มาเกิดใหม่ ก็จะได้มีบุญเก่า ที่เราเคยทำสะสมไว้ชาตินี้ เมื่อเกิดใหม่บุญเก่าที่เราเคยทำไว้ ก็จะติดตัวเราอยู่ยังโลกมนุษย์ จนกว่าบุญเก่าเราเคยทำสะสมไว้จะหมดลง เมื่อหมดบุญเก่าวันไหน เราก็จะหมดลมหายใจไปด้วย พระท่านยังสอนอีก เมื่อเราได้เกิดมายังโลกมนุษย์แล้ว ก็หมั่นทำบุญหมั่นทำความดีกันไว้เยอะๆ คนที่เกิดมาเป็นพ่อแม่ลูก ต้องมีบุญเท่ากันเท่านั้น ถึงจะได้เกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกกัน เป็นคนครอบครัวเดียวกัน เมื่อได้เกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกกันแล้ว ผู้เป็นพ่อเป็นแม่จะต้องหาเงินให้ลูกใช้จ่ายอยู่ เมื่อชาติก่อนไม่ได้เป็นพ่อแม่ลูกกัน ชาตินี้ก็เลยต้องมาเป็นพ่อแม่ลูกกัน ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องมาใช้หนี้เก่า ที่เคยเป็นหนี้เป็นสินเขาเมื่อชาติปางก่อน ถ้าพ่อแม่ลูกคนไหน เมื่อเกิดมาแล้วต้องพรากจากกันตั้งแต่เล็ก โดยที่พ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงดู ก็แสดงว่าไม่มีหนี้ต่อกัน ถ้าลูกคนไหนในครอบครัว มีงานมีการทำ หาเงินใช้จ่ายด้วยตัวของเขาเอง ก็แสดงว่าผู้เป็นพ่อแม่ได้ใช้หนี้เขาหมดแล้ว เพราะว่าเคยเป็นหนี้เขาตั้งแต่ชาติปางก่อน ถ้าพ่อแม่คนไหนต้องหาให้ลูกกิน หรือว่าหาเงินให้ลูกใช้จ่ายตลอดชีวิต จนตัวเองหมดบุญเก่า หรือหมดลมหายใจ ก็แสดงว่าชาติปางก่อน เราได้เป็นหนี้เป็นสินเขาไว้เยอะ ถ้าคนไหนในครอบครัวได้ตายไปก่อน หรือว่าหมดบุญไปก่อน ก็แสดงว่าได้ใช้หนี้เก่ากันหมดแล้ว ไม่มีหนี้ต่อกัน พระท่านยังสอนว่า มนุษย์ที่เกิดมาในชาตินี้ คนที่เขารวยมีเงินมีทองกินอยู่สบาย ไม่เดือดร้อน ไม่เป็นหนี้ยืมสินใคร ไม่ว่าจะทำอะไรหรือจะหยิบจะฉวยอะไร ไม่ว่าจะเอาอะไรมาค้าขาย ก็เป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำ นี้ทั้งชาติก็ใช้ไม่หมด เพราะว่าเมื่อชาติปางก่อนเขาได้สะสมบุญไว้เยอะ บางคนเกิดมาหาเช้ากินค่ำ หรือว่าชักหน้าไม่ถึงหลัง ทำจนตัวเป็นเกลียวจนหัวเป็นน็อต ก็ยังไม่พอที่จะพอกิน ก็แสดงว่าเมื่อชาติปางก่อนเราได้ทำบุญสะสมไว้น้อย มนุษย์เราก็จะเกิดมาวาสนาไม่เท่าเทียมกัน เมื่อวาสนาไม่เท่าเทียมกัน การอยู่การกินก็แตกต่างกันไป แม้แต่หน้าที่การงานก็ยังไม่เหมือนกัน คนที่หมดบุญเมื่อชาติปางก่อน แล้วก็เกิดมาในชาตินี้ เขาไม่ตกระกำลำบาก เพราะว่าเขาได้สะสมบุญไว้เมื่อชาติปางก่อน บุญเก่าที่เขาสะสมก็จะติดตัวเขามาในชาตินี้ เขาก็ไม่ลำบาก การทำบุญพระท่านก็ยังบอกอีก การทำบุญไม่จำเป็นต้องทำมาก เมื่อมีน้อยก็ทำน้อย เห็นคนอื่นเขาทำเยอะก็อย่าไปทำตามเขา ถ้าเราทำเยอะตามเขา ตัวของเราหรือครอบครัวก็จะพากันเดือดร้อน มานั่งเป็นทุกข์ทีหลังก็จะเป็นบาป การทำบุญก็ต้องตั้งใจ ทำให้จิตใจเราสะอาดผ่องใส อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวร สัมภเวสี วิญญาณที่เร่ร่อนไม่มีญาติ อุทิศบุญกุศลไปให้เขา ให้เขาได้ไปผุดไปเกิด ไม่ต้องมาจองเวรซึ่งกันและกัน สิ่งของที่เรานำไปใส่บาตรพระ ของสิ่งนี้เมื่อเราตายไปหรือหมดบุญไป สิ่งของที่เราทำบุญไป ก็ยังต้องเป็นของเรา เราจะได้กินเมื่อเราตายไปแล้ว ถ้าเราไม่ได้ทำบุญ เมื่อหมดบุญหรือว่าตายไป เราก็จะไม่มีอะไรกิน เราก็นั่งดูคนอื่นเขากิน จะไปขอเขาก็ไม่ได้ เพราะว่าของที่เขากิน เขาได้ทำบุญใส่บาตรไว้ เมื่อตอนที่เขายังมีบุญอยู่ยังโลกมนุษย์ การทำบุญไม่ว่าจะทำมากทำน้อยก็ได้บุญเท่ากัน อยู่ที่ว่าใครจะขยันทำหรือมันทำมากกว่า คนที่เกิดมาชาตินี้เป็นเศรษฐีคนรวย ถ้าไม่ทำบุญชาตินี้ เมื่อตายไป เขาก็ไม่มีอะไรจะกิน ไม่ว่าจะเป็นคนจนหรือว่าคนรวย บุญที่ทำไปก็จะเท่าเทียมกัน ถ้ามีจิตเมตตาให้ทานกับคนที่ไม่มีจะกิน หรือว่าทานให้กับคนที่เกิดมาด้อยกว่าเรา ให้ทานเขาแบ่งปันให้เขาไปกิน ให้ด้วยจิตใจที่ไม่เสแสร้งแกล้งทำเอาหน้า ก็จะได้บุญเช่นกัน ตอนที่เราเกิดทุกคนก็มากันแต่ตัวเปล่าๆ ก็ไม่มีใครมีทรัพย์สมบัติติดตัวมา ทุกคนก็สร้างทรัพย์สินเงินทองด้วยตัวของเราเอง บางคนก็มีมากจนกินไม่หมด บางคนก็แทบจะไม่มีกิน ถึงจะมีมากหรือมีน้อย ทรัพย์สินที่มีมากมาย เมื่อหมดบุญในชาตินี้ไป ทรัพย์สินที่หามาได้มากมาย ก็เอาติดตัวไปไม่ได้เลยสักอย่าง เมื่อตอนเราเกิดเราก็มาแต่ตัวเปล่า ถึงญาติพี่น้องจะเอาสิ่งของมาวางให้เต็มกะโลง ก็ไม่สามารถที่จะเอาไปได้ เมื่อบทบุญไปแล้ว ดวงวิญญาณก็จะออกจากร่างล่อนเล่ไปหาที่อยู่ใหม่ สรีระร่างกายเราก็จะถูกไฟเผาเป็นเถ้าถ่าน ตอนที่เราเกิดมาก็ยืมร่างเขามาเกิด เมื่อหมดลมหายใจหมดบุญเก่า เราก็ไปแต่ดวงวิญญาณ คำว่าพระก็มีอยู่สองประการ หนึ่งพระในบ้าน สองพระในวัด ส่วนใหญ่ก็จะพากันไปทำบุญที่พระอยู่ในวัด แต่ว่าลืมพระที่อยู่ในบ้าน พระที่อยู่ในบ้านก็คือผู้เป็นพ่อเป็นแม่ของเรา เป็นพระอรหันต์ ผู้ที่ให้กำเนิดเราเกิดมาลืมตาดูโลกที่สวยงาม สรีระร่างกายทุกอย่างในตัวของเรา พ่อแม่เป็นคนให้มา เมื่อตอนที่เราอยู่ในท้อง แม่ก็คอยทนุถนอม คอยดูแล ไม่ว่าจะเดินจะเหินไปไหน ก็ยังเฝ้าระวัง กลัวว่าลูกที่อยู่ในท้องจะกระทบกระเทือน กลัวว่าลูกจะได้รับอันตราย 9 เดือนเต็มๆผู้เป็นแม่ต้องแบกรับภาระ ตอนที่เรายังอยู่ในท้อง เมื่อเราเกิดมาแล้วพ่อกับแม่ก็ยังคอยดูแล ยุงไม่ให้ไต่ ไรไม่ให้ตอม เลี้ยงดูลูกตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย ไม่ว่าจะเป็นอุจจาระหรือฉี่ พ่อแม่ก็ไม่เคยรังเกียจ หาเงินส่งให้ลูกเรียน ให้ได้รับการศึกษา ให้มีวิชา มีความรู้ และให้คำตอบกับลูกๆ ให้ลูกทุกอย่างที่พ่อกับแม่หาให้ได้ เอาให้ไม่ได้ก็คือเดือนกับดาว ที่อยู่บนท้องฟ้า พระอรหันต์ที่อยู่ในบ้าน เราไม่ควรที่จะทอดทิ้งเขา พ่อกับแม่ยอมที่จะตายแทนลูกได้ พ่อกับแม่เป็นพระที่มีพระคุณที่ใหญ่หลวง คนที่เนรคุณกับพ่อกับแม่ ถึงจะทำบุญที่วัดมากแค่ไหน ก็ไม่สามารถมาทดแทนบุญคุณพ่อแม่ได้ ไม่สามารถล้างบาปที่ทำกับผู้มีอุปการี คนที่เนรคุณกับพ่อแม่ หรือกับผู้มีอุปการี ก็จะทำมาหากินไม่ค่อยจะสะดวก บางคนทำกับพ่อกับแม่ก็จะตกนรกทั้งเป็น คำว่าตกนรกทั้งเป็น บางคนก็ยังไม่เข้าใจ ว่าตกนรกทั้งเป็นเป็นแบบไหน เป็นยังไง ตกนรกทั้งเป็นก็มีหลายอย่างหลายประการ บางคนก็เกิดอุบัติเหตุทางด้านธุรกิจ ไม่ว่าจะทำมาค้าขายก็ไม่ประสบความสำเร็จ ลุ่มลุ่มดอนดอน หรือว่าเป็นหนี้เป็นสิน บางคนก็ประสบอุบัติเหตุทางด้านการงาน หน้าที่การงานก็จะไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควร บางครั้งเงินที่ได้มาก็ชักหน้าไม่ถึงหลัง บางคนก็ประสบอุบัติเหตุทางด้านร่างกาย คนที่เขาทำดีกับพ่อแม่ คอยดูแลเป็นห่วงเป็นใย คอยปรนนิบัติตอนที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ ให้คอยดูแล อย่าให้เขากินอดๆอยากๆ อดมื้ออิ่มมื้อ เมื่อตอนที่เรายังเป็นเด็ก พ่อกับแม่ยอมอดยอมหิว ยอมทำทุกอย่างเพื่อลูกๆ เพื่อให้ลูกๆได้กินอิ่ม ถ้าเราทำดีกับพระอรหันต์ในบ้าน เมื่อเราหมดลมหายใจวันไหน บุญที่เราเลี้ยงดูพ่อแม่ก็จะติดตัวเราไปตลอด ไม่มีวันที่จะหมดสิ้น ถ้าเราได้เกิดมาอีกชาติหน้า ไม่ว่าเราจะจับอะไร หรือว่าหยิบฉวยอะไร หยิบของสิ่งไหนมาค้าขายก็จะกลายเป็นเงินเป็นทอง บุญคุณของพ่อแม่ ไม่มีอะไรที่จะมาทดแทนได้ สองมือสองเท้าของท่าน ทำทุกอย่างเพื่อจะให้ลูกได้มีความสุข พระอรหันต์ในบ้านจึงสำคัญกว่าสิ่งอื่นสิ่งใด ฝ่าเท้าทั้งสองข้างพระอรหันต์ที่อยู่ในบ้าน ที่จะนำทางเราไปยังสวรรค์ คนที่ทำไม่ดีกับพระอรหันต์ที่อยู่ในบ้าน เมื่อหมดบุญไปก็จะได้ไปอยู่ยังแดนนรก ก็จะไม่ได้กลับมาเกิด ถ้าได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ร่างกายก็จะไม่ครบ 32 ประการ เกิดมาไม่สมบูรณ์ไม่สมประกอบ บางคนที่ชอบทำร้ายพ่อแม่ เมื่อได้มาเกิดใหม่ บางคนก็จะไม่มีแขน บางคนก็ไม่มีขา บางคนก็ชอบด่าพ่อแม่ เมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์ใหม่ ปากก็จะแหว่ง ตอนที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ให้ทำความดีกับพระอรหันต์ที่อยู่ในบ้าน หมั่นดูแลรักษาท่าน ให้ท่านได้อยู่กับลูกหลานนานๆ ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ บางคนก็ไม่คิดที่จะดูแลท่านเลย เมื่อท่านได้หมดบุญจากไปแล้ว มาคิดจะทำความดีกับพ่อกับแม่ ก็ไม่ทันเสียแล้ว เมื่อคิดขึ้นมาได้ก็สายเกินไป เมื่อท่านจากไปแล้วก็เอารูปมากราบมาไหว้ พระอรหันต์ที่อยู่ในบ้านเป็นพระที่อันประเสริฐ เลิศล้ำเหนือสิ่งใดๆ สองเท้าน้อยๆทั้งสองข้าง แม่ก็ทำความสะอาดให้ สองเท้าของลูก ไปเลอะไปเปรอะอะไรมา พ่อกับแม่ก็คอยเอาไปล้างไปถู ทำความสะอาดให้ เมื่อพระอรหันต์ในบ้านยังไม่หมดบุญ ลูกๆก็ควรจะทำความสะอาดฝ่าเท้าให้ท่านบ้าง สองเท้าพระอรหันต์ ลูกๆก็ควรจะยกย่อง เทิดทูนให้อยู่เหนือหัว คำว่ารักลูก ห่วงใยลูก ไม่มีหายไปจากใจของพ่อของแม่ ไม่ว่าลูกจะล้มหายตายจากไปกี่ปีกี่ปี ลูกก็ยังอยู่ในใจของแม่เสมอ ของพ่อเสมอ เมื่อเกิดมาแล้วก็ให้ทำความดีกับพ่อกับแม่ อย่าปล่อยให้ท่านอยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย 1 ปีล้างฝ่าเท้าให้พ่อกับแม่หนึ่งครั้ง ก็ยังไม่สาย ตั้งแต่เรายังตีนเท่าฝาหอย ไม่รู้ว่าพ่อกับแม่ล้างตีนให้เรากี่ครั้ง ทำความสะอาดให้เรากี่ครั้ง ท่านก็ยังไม่เคยบ่น ไม่เคยว่า ความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูก เป็นความรักที่บริสุทธิ์ ยิ่งใหญ่ หาอะไรมาเปรียบเทียบไม่ได้ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ